ตามนี้จ้า บัวขาว ยันไร้ปัญหากับกัมพูชา ก่อนดราม่าจ่ายหนี้ค่าตัวมาก่อน อยู่ในช่วงประเด็นร้อนแบบนี้ ดำ.com บัวขาวบัญชาเมฆกำปั้นชาวไทยเลยถือโอกาสโพสต์ทวงเงินค่าตัวในศึกเวิลด์ไฟท์ที่ประเทศกัมพูชาเมื่อปีที่แล้วเสียเลยแถมยังบอกด้วยว่าตนไม่ได้มีปัญหากับกุนแขมหรือชาวกัมพูชาแต่อย่างใด หลังจากในรอบสัปดาห์นี้กัมพูชาเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ 32 ระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคมนี้ประกาศจัดการแข่งขันกุนแขมที่เป็นศิลปะประจำชาติของตัวเองแทนที่การแข่งขันมวยไทยทำให้ไทยและอีกหลายชาติในอาเซียนยืนยันว่าจะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจนกลายเป็นประเด็นร้อนไปทั่วทั้งโซเชียล ล่าสุดบัวขาวได้โพสต์ผ่านทาง Facebook บัญชาเมฆจิมบิวแอคบัญชาเมฆบัวขาวบัญชาเมฆยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับกุนแขมหรือประชาชนชาวกัมพูชาแต่ปัญหาคืออยากวอนผู้ใหญ่ในวงการมวยกัมพูชาจ่ายเงินค่าตัวที่ไปชก 2.2 ล้านให้ด้วย โดยบัวขาวระบุว่าบัวขาวเองไม่มีปัญหากับกุนแขมหรือประชาชนชาวกัมพูชาทั้งนั้นแต่ที่ติดปัญหานั่นก็คืออยากวอนขอให้ผู้ใหญ่ในวงการมวยของกัมพูชาเมตตาช่วยติดตามค่าตัวที่ไปต่อยที่กัมพูชาล่าสุดรายการ World Fight Tournament ยังคงค้างจ่ายอยู่อีกจำนวน 2.2 ล้านบาทจึงขอโอกาสนี้ให้ความอนุเคราะห์ด้วยครับ